หลังจากที่พระเอกได้ปรับแต่งพลังของเขาจนสำเร็จแล้วเรียบร้อย ตัวเขาก็ได้มาปรากฏอยู่ยังสถานที่หนึ่ง ซึ่งสถานที่นี้ก็จะมีพี่ชายของเขาได้คอยแนะนำให้กับพระเอกได้รู้จัก ว่าเป็นสถานที่ที่ได้จัดเตรียมเอาไว้ให้พระเอกแล้วเรียบร้อย แต่พระเอกก็พอจะสามารถรับรู้ได้เลย ว่ามันก็เป็นเพียงแค่โลกใบเล็ก ที่ถูกสร้างขึ้นมาเท่านั้น พระเอกเลยพยายามที่จะพูดถามกับพี่ชายของเขาไป ว่าพวกท่านคิดที่จะทำอะไรกันแน่ และถ้าเกิดว่าอาจารย์ไม่ได้ปรากฏตัวออกมาภายในระยะเวลานับหนึ่งถึงสามข้าจะเป็นคนจัดการข้าท่านทิ้งเอง ในตอนนี้พระเอกได้ทำการรวบรวมพลังพร้อมเข้าโจมตีศิษย์พี่ของเขาไปนะครับ ในจังหวะนั้นเองก็จะมีอาจารย์ของเขาได้ปรากฏตัวมาจนได้ ซึ่งอาจารย์ของเขาก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก ในตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมานี้ นับแสนปีเลยทีเดียวนะครับ ที่ปล่อยให้พระเอกนั้นอยู่คนเดียว จนพวกเขาก็ได้กลับมาเจอกันใหม่อีกครั้ง แต่ทว่าการปรากฏตัวมาของอาจารย์ของเขา พระเอกก็ไม่ได้พอใจเหมือนกัน ในตอนนี้พระเอกได้ปลดปล่อยพลังแรงกดดันออกมา แม้แต่กระทั่งอาจารย์ของเขาก็รับรู้ได้เลย ว่าพระเอกนั้นโกรธจริงๆนะครับ ในตอนนี้พระเอกได้เดินเข้าไปหาอาจารย์ของเขาทีละนิดทีละนิดด้วยแรงกดดันที่ปลดปล่อยออกมา แม้แต่อาจารย์ของเขาก็สามารถรับรู้ได้เลย ในตลอดระยะเวลาแสนปีที่ผ่านมานี้ข้าปล่อยให้เจ้าน่ะอยู่คนเดียว เดี๋ยวข้าวันนี้จะเป็นคนปะมือกับเจ้าเอง แต่พระเอกก็ไม่ได้โจมตีกับอาจารย์ของเขาไปแต่อย่างใดนะครับ พระเอกได้แตะไปที่หน้าอกของอาจารย์ของเขาเบาๆ ได้สัมผัสถึงพลังของอาจารย์ ก็สามารถรับรู้ได้เลยนะครับ อาจารย์ของเขาในตอนนี้ได้รับบาดเจ็บจากการต่อสู้มามาก ในตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมานี้ แถมอายุขัยของเขาก็ยังใกล้ที่จะหมดลงไปแล้วอีกด้วย จึงทำให้ตัวอาจารย์ของเขาก็เลยแบบว่ายอมเล่าความจริงให้กับเอกได้รับรู้นะครับ ว่าคนที่เป็นคนโจมตีเขา คนคนนั้นแข็งแกร่งมากๆ แต่ถ้าเกิดว่าพระเอกคิดที่อยากจะไปแก้แค้น ตัวเขานั้นสามารถรับรู้ได้เลย พระเอกอาจที่จะสามารถพอต่อสู้กับคนคนนั้นได้ แต่ว่าในตอนนี้มันก็ยังไม่ได้ถึงเวลาที่จะไปถึงจุดจุดนั้นจริงๆ ก็คงจะต้องรอระยะเวลาก่อน เพราะในดินแดนอวกาศแห่งนี้ มันมีอาณาจักรแต่ละโลกแต่ละโลกนั้นได้แบ่งแยกออกไปทั้งเก้าอาณาจักรนะครับ ในการที่จะได้พบเจอกันมาอีกครั้งนั้น ก็คงจะได้พบเจอกันอย่างแน่นอน เพียงแค่ต้องรอเวลาก่อนเท่านั้น แต่อาจารย์ของเพกก็ยังได้พูดไปในแนวเศร้าๆดราม่าเหมือนกัน ว่าในตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ตัวข้ารู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก ที่ได้ศิษย์ของนิกายเทียนหลานที่มีพรสวรรค์มากมาย มาอยู่ในการฝึกฝนของข้า และคนที่มีพรสวรรค์ความสามารถที่สุด และคนที่ข้ารักที่สุดในตอนนี้ มันก็คือเจ้ายังไงล่ะ จึงทำให้ศิษย์พี่ปูฝานตัวเขาที่ได้ยินคำพูดของเพกแล้ว ว่าอายุขัยของอาจารย์ของเขาได้น้อยลงไปเรื่อยๆในตอนนี้ก็เสียใจมากพอสมควรนะครับก็ได้พูดบอกกับเพกไปว่าต่อจากนี้ไปเดี๋ยวข้าจะเป็นคนดูแลอาจารย์เองเจ้าก็เติบโตมากพอแล้วเจ้าควรที่จะสามารถรับรู้ทุกสิ่งทุกอย่างและก็แบกรับทุกสิ่งทุกอย่างของนิกายเทียนหลานต่อจากนี้ไปก็ถือว่าเจ้าจะเป็นเจ้านิกายเทียนหลานคนต่อไปจึงทำให้ตัวเขาแบบว่าพูดแบบมาในแนวเศร้าๆดราม่าดราม่านะครับยังไม่ได้ถามเลยนะครับว่าอายุขัยอาจารย์นั้นเหลือกี่ปีแต่พระเอกก็ได้พูดบอกกับศิษย์พี่ของเขาไปว่าตัวท่านไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้หรอกเพราะอายุขัยของอาจารย์ของพวกเรานะก็เหลือตั้งหนึ่งล้านปีเลยทีเดียวนะครับในตอนนี้ศิษย์พี่ผู้ฟังก็ถึงกับมือไม้อ่อนแรงเลยทีเดียวนะฮะก็คิดว่าจะเหลือเพียงแค่ไม่กี่ปีที่ไหนได้ก็คือเหลือเป็นล้านปีนะครับจึงทำให้ตัวเขาก็ไม่ได้คิดที่จะยอมเกษียณไปได้อย่างใดนะครับในตอนนี้ก็ได้บอกกับพระเอกว่าจะเป็นจัดคนจัดการเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นกอบกู้ให้นิกายเทียนหลานและก็เฉิดฉายในจักรวาลแห่งนี้อย่างแน่นอนตัวเขาก็ไม่ได้พูดอะไรกับพระเอกมากพูดกับพระเอกไปเพียงแค่นี้ก่อนที่จะขอตัวลาจากพระเอกไปเหมือนกันนะครับในตอนนี้พระเอกก็ได้ทำการทำลายประตูมิติหรือว่าโลกใบเล็กที่ถูกสร้างขึ้นมาก่อนหน้านี้ก็ได้กลับมาหาเหล่าศิษย์ของเขาอีกครั้งนะครับซึ่งทุกคนก็ได้รับรู้ถึงความแข็งแกร่งของพระเอกก็ไม่ได้เพิ่มอะไรไปมากนะครับผมก็คือก็อยู่เพียงแค่ระดับกันลมปานเหมือนเดิมเท่านั้นแต่ว่าพวกเขาก็มั่นใจได้เลยว่าพระเอกเป็นคนที่แข็งแกร่งที่พวกเขายอมรับนับถืออยู่ในตอนนี้นะครับแต่สิ่งสำคัญของพวกในตอนนี้ก็คือไม่สามารถที่จะใช้พลังอะไรได้เลยเพราะนอกอวกาศกับโลกจริงมันไม่เหมือนกันนั่นเองนะครับแต่ทว่าก็จะมีศิษย์พี่ปูฟานก็ได้สอนเทคนิคในการควบคุมพลังในอวกาศแห่งนี้จนพวกเขาก็สามารถกลับมาใช้พลังได้อย่างเหมือนเดิมนะครับแต่ในระหว่างที่พระเอกได้ระเบิดพลังออกมาอย่างรุนแรงมันก็ทำให้กลุ่มนิกายเซียนกลุ่มหนึ่งตัวเขาที่ได้สัมผัสได้นะครับก่อนหน้านี้ก็พยายามที่จะตามหาโลกที่ได้ปรากฏตัวมาใหม่อยู่แล้วในตอนนี้ก็สัมผัสได้ถึงในจุดๆนั้นก็ต้องรีบมุ่งเดินทางตามพลังนั้นมาเลยนะครับพวกเขาก็ได้มาเจอกับเพกจริงๆแต่พอได้สัมผัสถึงความแข็งแกร่งของเพกอยู่เพียงแค่ระดับการลมปานเท่านั้นก็เรียกได้เลยว่าเป็นระดับพลังที่อ่อนแอที่สุดเลยทีเดียวนะครับในตอนนี้พวกเขาเองก็ไม่ได้เกรงกลัวพระเอกแต่อย่างใดแถมก็ยังได้พูดขู่พระเอกอีกเลยถ้าเกิดว่าเจ้ายอมมอบโลกใบนี้มาให้แก่พวกเราพวกเราก็จะไม่ทำอะไรพวกเจ้าไปเหมือนกันแต่พระเอกไม่สนใจนะครับผมในตอนนี้พระเอกมีท่าทีสีหน้าท่าทางที่แบบว่าดูเมินเฉยไม่ได้สนใจความแข็งแกร่งของคนพวกนี้เป็นเหตุผลที่ทำให้พวกเขาไม่พอใจในการกระทำของพระเอกมากในตอนนี้ก็ทำการเข้าโจมตีพระเอกไปนะครับแต่ว่าพวกเขาก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรพระเอกได้อยู่ดีในตอนนี้พระเอกได้ทำการโจมตีสวนกลับไปนะครับ แม้แต่กระทั่งเรืออวกาศของพวกเขาก็ถูกพระเอกทำลายจนแหลกสลายกลายเป็นปุ๋ยผงเลยทีเดียวนะครับในตอนนี้ก็ทำให้หัวหน้ากลุ่มก็ถึงกับไม่พอใจพระเอกมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ตัวเขาก็ได้สั่งให้เหล่าลูกน้องของเขาพุ่งเข้าไปในการโจมตีเพื่อจัดการฆ่าพระเอกทิ้ง แต่แต่ว่าพวกเขาก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรพระเอกได้ ความแข็งแกร่งของพระเอกก็คือเวอร์วังอลังการงานสร้างมากๆนะครับ ในตอนนี้พระเอกได้กระดิกนิ้วไปเพียงแค่ทีเดียวเท่านั้น เหล่าลูกน้องของหัวหน้ากลุ่มเซียนผู้นี้ก็ได้ถูกพระเอกจัดการฆ่าทิ้งไปแบบรวดเร็วนะครับ ในตอนนี้ตัวเขาก็สามารถรับรู้ถึงความแข็งแกร่งของพระเอกได้เลย ถึงแม้จะอยู่เพียงแค่ระดับการลมปราณเท่านั้น แต่ก็ไม่ใช่คนที่เขาจะสามารถจัดการได้แน่ๆในตอนนี้ก็ต้องรีบคุกเข่าขอร้องให้พระเอกนั้นไว้ชีวิตแก่เขา ถ้าเกิดว่าพระเอกยอมไว้ชีวิตตัวเขา เขาก็จะยอมยกนิกายเซียนที่ยิ่งใหญ่ของเขา ให้กับพระเอกเป็นผู้ครอบครองเหมือนกันนะครับ ในตอนนี้พระเอกก็ยอมรับในข้อเสนอนี้ บอกให้หัวหน้ากลุ่มเซียน มุ่งเดินทางไปที่นิกายเซียนนั้นเลยนะครับ แต่ถ้าว่า อี พี นี้ก็จบกันไปก่อนนะครับสำหรับ อี พี ที่ล่าสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แล้วนะครับ เดี๋ยว อี พี หน้าคลิปหน้า เดี๋ยวจะรีบมาต่อกันได้ใหม่นะครับ ในวันอังคารหน้านะครับ เรื่องนี้กำลังสนุกกันเรื่อยๆนะครับทุกคนนะครับ ในตอนนี้ก็จะเป็นการต่อสู้ในนอกจักรวาลแล้วนะครับ จะเจอศัตรูที่แข็งแกร่งกว่าเดิมแน่ๆนะครับพระเอกของเรา ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ รอรับชมกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับเรื่องนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย